โปรเจกต์สอง ทีมหก ธนาคารแห่งประเทศไทย
แห่งประเทศไทยที่มีมาตั้งแต่แรกเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า คือองค์กรของรัฐที่มีบทบาทหน้าที่หลักในการบริหารจัดการระบบเศรษฐกิจการเงินของประเทศให้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย ทั้งเสถียรภาพราคา ระบบการเงิน ระบบการชำระเงิน ความเป็นเลิศทางด้านธนบัตร โดยมุ่งเสริมสร้างสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจการเงินที่มีเสถียรภาพ และมีพัฒนาการอย่างยั่งยืนและทั่วถึง เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยให้ดียิ่งขึ้นอย่างยั่งยืน
หน้าที่ธนาคารแห่งประเทศไทย หนึ่ง กำหนดและดำเนินนโยบายการเงิน สอง ออกและจัดการธนบัตรของรัฐบาลและบัตรธนาคาร สาม บริหารจัดการสินทรัพย์ของธนาคารแห่งประเทศไทย สี่ กำกับและตรวจสอบสถาบันการเงิน ห้า เป็นนายธนาคารและนายทะเบียนหลักทรัพย์ของรัฐบาล หก เป็นนายธนาคารของสถาบันการเงิน เจ็ด จัดตั้งหรือสนับสนุนการจัดตั้งระบบการชำระเงิน แปด บริหารอัตราแลกเปลี่ยนเงินตรา เก้า ควบคุมการแลกเปลี่ยนเงินตามกฎหมาย ธนาคารแห่งประเทศไทย แอปพลิเคชัน ไทยแบงก์โน้ต โมบายแอปพลิเคชัน ธนาคารแห่งประเทศไทยได้พัฒนาโมบายแอปพลิเคชัน ชื่อไทยแบงก์โน้ต เป็นการเพิ่มช่องทางให้ประชาชนได้รับความรู้เกี่ยวกับวิธีการสังเกตลักษณะต่อต้านการปลอมแปลงของธนบัตรแบบใหม่ทุกชนิด ได้อย่างสะดวกรวดเร็วทุกที่ทุกเวลาผ่านทางสมาร์ทโฟน ซึ่งรองรับทั้งระบบปฏิบัติการ ไอ โอ เอส และ แอนดรอยด์ นับเป็นอีกหนึ่งวิธีเพื่อป้องกันและยับยั้งธนบัตรปลอม วิธีการใช้งาน ขั้นตอนที่หนึ่ง ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ไทยแบงก์โน้ต ขั้นตอนที่สอง เข้าแอปพลิเคชัน ขั้นตอนที่สาม เลือกประเภทธนบัตรที่จะตรวจสอบ ตัวอย่างเช่น ธนบัตร ยี่สิบ บาท จุดสังเกตธนบัตรชนิดราคา ยี่สิบ บาท จุดที่หนึ่ง กระดาษเหนียวแก่งสัมผัสความนูนได้ด้วยปลายนิ้วมือ จุดที่สอง ลายดอกไม้แทนอักษรเบรลล์ที่นูนเป็นพิเศษ จุดที่สาม ลายน้ำพระบรมสารีริลักษณ์และตัวเลข ยี่สิบ ที่โปร่งแสงเป็นพิเศษ จุดที่สี่ ตัวเลข ยี่สิบ ซ่อนในลายประดิษฐ์สีเขียวเข้ม จุดที่ห้า แถบสีเขียวเปลี่ยนเป็นสีม่วงแดง ช่องทางการติดตาม เฟซบุ๊ก ธนบัตรทุกเรื่อง ทวิตเตอร์ แบงก์ออฟไทยแลนด์ ยูทูบ แบงก์ออฟไทยแลนด์